ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะครับผม เมื่อคืนนี้ผู้ใดได้เบิ้งครับ เบิ้ง story นะครับ story ของพ่อลูกนะครับ โอ้โห ติกกิโลครับเมื่อคืนครับบอสโจนะครับ คืนนี้สุดยอดเลยครับ เสียงโอ้วัตติกิโลแล้วครับคืนนี้สุดยอดมาก มาจอยกันนะครับ สุดยอดครับ กับ story เรื่องเล่าเนาะโอ้เฮ็ด เอ้ผมก็งงว่าคิดได้ยังไงเนี่ย เนาะ ไอ้ ยอมรับสมองเพชรเลยครับบอสโจสุดยอดเลย โอ้มันคิดได้ยังไงเพชรเป็น story เลยผมก็งงเหมือนกันเนี่ยนะ อืมเราเห็นเป็น story เรื่องเล่าเลยโอ้ปรากฏว่าสุดยอดครับ เออเมื่อคืนนี้เขาไปเบิ้งอยู่ นะครับ สุดยอดมาก นะครับ มันก็มีฉากฉากนี้กันเนาะแต่สิ่งที่ผมมักก็คือฉาก นะครับ น้องนะครับ เพลง แต่ว่าเพลงเมื่อคืนติดกิโลครับโอ้โหสุดยอดเลย นะครับ เพลงดี ได้การเลยครับ story เรื่องราวนะครับ ของพ่อลูกคู่บุญนะครับ เออผมก็ยังงงว่าแล้วคือคิดได้เลยเฮ็ดเป็นอ่า story เรื่องเล่าได้ถ้าเป็นหนังนะครับเนี่ย ผม บอกกับลูกน้องไว้แล้วว่า หนึ่งร้อยใบครับเหมาให้ลูกน้องไปเบิ่งเลยครับ อ่า ห้าง แถวบางกะปินี่ครับ ถ้าเป็นหนังนะครับหนัง เปิดโล่งมือใดกัน ได้ครับจัดเลย ลูกน้องจัก งานไหนเหมาบัตรได้เลย เอ๊ะ ผมก็งงเรื่อง story เอ๊ะเป็นคิดเองเนี่ยเฮ็ด story เป็นตอนเป็นตอนถ้าเป็นหนังนี่ผมว่าต้อง รับรองเตรียม กระดาษทิชชู่ไปเช็ดน้ำตาได้เลยครับ ผมว่าต้องมี โศกเศร้า แน่นอน กับเรื่องเล่าของน้อง อุ๋งอิงนะครับเนาะ อ่า มันเป็นเรื่องเล่าที่ว่าสู่ชีวิตมาเนาะ สู้ชีวิต มาได้ บ้านขนาดนี้นะครับ กับผมก็เป็นส่วนหนึ่งของ น้องนะครับ ของครอบครัวแม่หน่อยนะครับผมก็ เคยเฮ็ดอ่านโอนมาไล่ให้เพิ่นอยู่นะครับ ติดด้านหน้าเวทีอยู่ ครับ ที่นี่ ถ้าเป็นหนังมากนี่ผมแบบโอ้ยสุดยอดเลยหนังครับ เรื่องเล่าวของชีวิตเนาะของเด็กน้อย คนหนึ่งที่ ดิ้นรน ร้องเพลง ตามตลาดนัด ผมก็ถือว่าเป็นความอดทนครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะผมคิดว่าเป็นเด็กน้อยที่กตัญญูนะครับ อุ๋งอิ๋งคือบ่ลืม บุญคุณคนง่ายๆครับผมเบิ่งเด็กน้อยคนนี้นะครับ เพราะว่าเป็นคนที่มีความกตัญญูอยู่ เรา บอสโจนี่เอาเป็นลูก บอกง่ายว่า เป็นลูกเลยล่ะ บ่แม่นลูกบุญธรรมล่ะผมเบิ่งอยู่ตอนนี้คือลูกเลยครับ คล้ายๆว่าสองครอบครัวครับ เป็นครอบครัวแม่น้อยครอบครัวแม่นุชนะครับ ผมว่าเด็กน้อยคนนี้ มีความ กตัญญูหลายนะครับ สังเกตเบิ่งนางเฮ็ดหยังก็เจริญนะครับมีแต่คนฮัก แปลกนะ ผมเกิดมาจนป่านนี้แหละผมก็บ่เคยให้นำเด็กน้อยผู้ใดนอกจากอุ๋งอิ๋งเนี่ย <laughs> คนแรกเลยครับ นะครับผม อ่าคลิปนี้ก็ เดี๋ยว เข้าไปเบิ่งใหม่ครับสตอรี่นะครับผู้ใดท่านได้เข้ากลุ่มนะครับเข้าไปเลยครับ คลิปนี้ไว้คำนี้ก่อนครับขอบคุณครับขอให้ปังๆเด้อ นี่แหละ ลูกสาวแห่งชาตินะครับ ลูกสาวบอสโจนะครับสองครอบครัวนะครับผมขอบคุณครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อคิดได้มาไล่ให้อีหลา ลูกสาวแห่งชาติเท่าครับครบ สี่พัน ซับครับ ทำมาไล่ให้ เดี๋ยวผมโอนไปพันเสียนนท์กันเลยครับขอบคุณครับ